เนี่ยเป็นภาพของการอพยพเข้ามาเพราะว่าเขาต้องหนีตายจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม ครับ
เป็นภาพ วินาทีที่ว่าก่อนหน้านี้เรารายงานไปเนี่ย
อืม
คือ ไม่ได้เห็นสักทีว่าตกลงแล้วที่บอกว่าใช้อากาศยาน ทิ้งระเบิด
ครับ
แล้วภาพตอนต้นที่เราปล่อยไปเนี่ยคือว่านี่ฮะ คาดว่าเป็นการใช้อากาศยานแล้วก็ทิ้งระเบิด
อืม
มาแบบนี้ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดครับ แล้วก็ยิงปืนจากอากาศยานทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ ฐานรักวิน ต่อสู้กับทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับเพื่อป้องกันฐานที่มั่น แล้วฐานนี้นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้ชมฮะลองสังเกตนะฮะ มันเร็วจริงๆอ่ะดูอีกฮะนี่ครับเล็กๆนะฮะ
ครับ อืม
ทันไหมฮะ เล็กเลยครับเล็กมากครับค่อยๆในเคลื่อนที่ไปนี่ฮะ เดี๋ยวลองลองวนดูอีกนะฮะ วันนี้เห็นภาพละเพราะว่าทุกทีคือเรารายงานไปเนี่ยยังไม่เห็นภาพสักที
อืม
แต่ว่ามีคนเนี่ยบันทึกคลิปเอาไว้ได้ครับเป็นหลักฐานยืนยันว่า ทหารเมียนมาได้มีการโต้กลับ
อืม
หลังจากที่กะเหรี่ยงเคนยูนะครับเข้าไปยึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมาได้สำเร็จคือว่าตีจนแตกพ่ายไปได้
ครับ
แล้วถึงขั้นว่าตามไปในป่าแล้วครับ ฝั่งตรงนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านท่าตาฝั่งอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อช่วงสายวันนี้เองนะ
อืม
แล้วการปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานว่าได้มีการปฏิบัติการสามครั้ง แต่ยังไม่มีรายงานความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะฮะเสียงเครื่องบินนะครับ
อืม
ทันไหมฮะเอาฟังอีกฮะ ผมได้ยินอยู่นะ
อืมอืม
นี่ ค่อยๆฟังไปฮะ
อ่า
เล็กจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมต้องสังเกตดีจริงๆ
ครับ โอ้
เนี่ยทิ้งระเบิดมา
อืมนะครับเป็นอากาศยานที่บอกไปคืออากาศยานของเมียนมาครับ อากาศยานของเครื่องบินของกองทัพเมียนมานะครับไปถล่ม
ครับ
ศูนย์ของทางฐานของทางกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับเขาบอกว่าช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ ชาวบ้านท่าตาฝั่งเนี่ยสามารถที่จะบันทึก เหตุการณ์ที่ทหารเมียนมาเนี่ยไปโจมตีทหารกะเหรี่ยงได้ถึงสามครั้งสามคราด้วยกันนะครับ ตลอดทั้งวันก็มีรายงานว่าทหารเมียนมาเนี่ยใช้เครื่องบินโจมตีทหารกะเหรี่ยงรวมหกครั้งด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ คาดการณ์กันว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนี่ยเข้าไปประชิดใกล้กับฐานรักวินนะครับ การปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยมีรายงานว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่แหละครับ มีชาวเมียนมาจำนวน หกสิบแปด คนด้วยกัน เขาข้ามพรมแดนมาขอลี้ภัยเป็นการชั่วคราว ในฝั่งประเทศไทยเป็นอย่างที่ฝ่ายความมั่นคงเขาคาดการณ์ไว้
เออ
พอมีการสู้รบกันที่ฝั่งนู้นแน่นอนว่าน่าจะต้องมีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ย ที่จะต้องอพยพแล้วก็ลี้ภัยข้ามมาฝั่งบ้านเรา ซึ่ง ทางจังหวัดนะครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทางฝ่ายปกครองเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้การช่วยเหลือเขา
อืม
นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนะ
ครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้ชมได้เห็นภาพไปเนี่ยก็เป็นการอพยพมาชั่วคราวก่อนต้องบอกอย่างนี้
อืม
นะครับเขาหนีมาจากที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับเข้ามาที่บ้านแม่ตาฝั่ง
ครับ อืม
อาศัยริมแม่น้ำสารวินบางคนคือว่าเขาก็ไม่ได้ข้ามมานะ
อืม
แต่ว่านอนอยู่ริมน้ำเลยแหละครับ
ครับ
อพยพลึกเข้าไปในแผ่นดินออกห่างจากชายแดนมากขึ้นเพราะว่า
อืม
เขากลัวพอเห็นเครื่องบินมาโจมตีแบบนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะโดนลูกหลงได้
อืม
นะเพราะว่าก็คาดการณ์กันว่าเดี๋ยวจะมีการโจมตีทางกลางคืนด้วยหรือเปล่า
ครับ
ส่วนบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าครับชาวบ้านแม่สำแลบ บางส่วนเนี่ยยังคงย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักชั่วคราวที่บ้านห้วยกองกาดห่างจากบ้านแม่สำแลบประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันแล้วหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็ออกให้บริการคัดกรองโรคตรวจสุขภาพแล้วก็ แจกยารักษา สำหรับพื้นที่รองรับ โรงเรียนบ้านห้วยกองก้า ล่าสุดนะครับมีชาวบ้านแม่สำแลบเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนเมื่อวานนี้เนี่ย รวมๆแล้วประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะฮะ
อืม
ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สำแลบก็จะให้การดูแลเรื่องอาหาร น้ำดื่มแล้วก็การอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานไปก่อน
อืม
ส่วนบ้านแม่สำแลบล่าสุดคือว่าทหารไทยครับปิดเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับ
อืม มีความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากเพจของ อ่าคารานามี่นะครับมีการเผยแพร่ภาพ ผู้เสียชีวิตนะครับเขาระบุข้อความ ทหารเมียนมาอย่างน้อยๆสี่สิบแปดคน ถูกฆ่าตายนะครับภายหลังจากกองกำลัง เค เอ็น ยู เนี่ย ไปเข้าโจมตีแล้วก็ไปยึดค่ายเอาไว้ได้นะครับ ส่วนการประท้วงของชาวบ้านในเมียนมาที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเรื่องของสู้รบก็สู้รบกันไปแต่ว่าเรื่องของการประท้วง ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่าประชาชนชาวเมียนมาเขานัดกันหยุดงานนะครับแล้วก็ออกมาประท้วงรัฐบาลรัฐบาลทหาร มีคลิปภาพด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพกันครับเป็นภาพของ ประชาชนชาวเมียนมาที่เขาออกมาประท้วงกันแล้วก็นัดหยุดงานกันนะครับ
ขณะที่สถานีโทรทัศน์ของเมียนมาครับรายงานว่า รัฐบาลทหารเมียนมาตั้งข้อหาฆาตกรรมและกบฏต่อนายวินโมไน อายุ ยี่สิบห้า ปีครับซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มผู้ประท้วง ต่อต้านการยึดอำนาจโดยกองทัพเมียนมา เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่ในวินโมโนโมไนเนี่ยนะฮะ ได้รณรงค์ให้ชาวเมียนมาออกประท้วงต่อต้านการยึดอำนาจ โดยกองทัพ เจ้าตัวเนี่ยถูกจับกุมตัวไปครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้ขับรถยนต์ชนกับมอเตอร์ไซค์ของเขา ขณะที่กำลังนำกลุ่มผู้ประท้วง ขี่มอเตอร์ไซค์ในเมืองมนยวา
อืมนะครับทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับรายงานว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติของเมียนมานะครับหรือว่า National Unity Government of Myanmar เอ็น ยู จี นี่นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่ารัฐบาลเงา รัฐบาลเงาเนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิกรัฐสภานะครับที่พ้นจากตำแหน่งหลังการทำรัฐประหาร ไปพูดในที่ประชุมอาเซียนกรณีวิกฤตในเมียนมานะครับว่าจะไม่ร่วมเจรจา จนกว่ารัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยจะปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองทั้งหมด เขาบอกว่าความเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมอาเซียนเขามีฉันทามติห้าข้อด้วยกัน เพื่อที่จะหาทางไปสู่เวทีเจรจากรณีสถานการณ์มิกสัญญีทางการเมืองในเมียนมานะครับ นายมานวิงข่ายทันนะครับนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเงา เอ็น ยู จี เนี่ย เขาระบุในแถลงการณ์นะครับบอกว่าจะต้องมีการปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง รวมไปถึงประธานาธิบดีอูวินหมิ่นแล้วก็ นางองซานซูจีนะครับที่ปรึกษาแห่งรัฐอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับก่อนที่จะมีการหารือกันอย่างสร้างสรรค์ได้
ขณะที่องค์การช่วยเหลือนักโทษการเมืองหรือว่า เอ เอ พี พี นะครับบอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามของเผด็จการทหารเมียนมาแล้วอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับ ถูกจับกุมไปแล้วกว่า สามพันสี่ร้อย คน
อืม
ไปดูมาตรการการกดดันจากนานาชาติบ้างครับเพราะว่าเห็นเมียนมาเนี่ยมีการปะทะกับกลุ่มชาติพันธุ์แบบนี้ อย่างชัดเจนนะ
ครับ
หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่จริงแล้วก็มีการประกาศว่าจะหยุดยิงไปก่อนนะ
อืม
นี่เขาบอกว่าตลอดเดือนเมษายนจะไม่มีการยิงกันนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็มีการปะทะกันมีการใช้เครื่องบินถล่มฐานที่มั่นของ
อืม
เค เอ็น ยู ด้วย
ครับ
มาตรการกดดันจากนานาชาติเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดคือว่าวุฒิสมาชิกจากทั้งพรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกาทั้งสองพรรคนำโดยวุฒิสมาชิกเจฟ เบอร์คีจากพรรคเดโมแครตแล้วก็วุฒิสมาชิกมาโกรูบิโอนะครับจากพรรครีพับลิกัน พร้อมกับวุฒิสมาชิกคนอื่นๆอีกสี่คนนะฮะ ร่วมลงนามในจดหมายเรียกร้องให้นายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศและก็เจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหาแนวทางสนับสนุนชาวเมียนมา ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ท่ามกลางการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชนเพิ่มมากขึ้น โดยที่วุฒิสมาชิกกลุ่มนี้นะครับต้องการให้ประธานาธิบดีไบเดนระงับการจ่ายค่า สิทธิ์จากธุรกิจต่างๆรวมถึงนะครับจากเชฟรอนคอร์ปด้วยซึ่งเป็นบริษัทด้านพลังงานยักษ์ใหญ่ ของสหรัฐที่ให้กับเมียนมาออยล์แอนด์แก๊สเอ็นเตอร์ไพรส์ นะครับหรือ เอ็ม โอ จี อี ซึ่ง ก็เป็นหน่วยงานของกระทรวงการคลังพลังงานกระทรวงพลังงานเมียนมา แล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับทางการเงินแก่ผู้นำกองทัพด้วยนะครับที่รวมถึง พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย
อืม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ถูกสหรัฐใช้มาตรการลงโทษไปแล้วนะครับ
อ่าเขาบอกว่า เอ็ม โอ จี อี เนี่ยเป็นหุ้นส่วนในโครงการยาดานานะครับ ซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติในเมียนมาที่บริษัทเชฟรอนเนี่ยถือหุ้นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสาม นะครับ แต่ว่าตัวแทนของเชฟรอนเนี่ยบอกว่าการปิดกั้นรายได้ หรือว่าภาษีใดๆเนี่ยอาจจะเป็นการละเมิดสัญญาได้นะครับ มีรายงานว่าช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด เนี่ย บริษัทเชฟรอนเนี่ยจ่ายเงินให้กับเมียนมาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็น มาตรการกดดัน จากนานาชาติที่ ไปกดดันรัฐบาลทหารเมียนมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการกดดันบางส่วนแล้วนะครับ ในส่วนของ รัฐบาลทหารเมียนมาในส่วนของผู้นำระดับสูงนะครับ แล้วก็ครอบครัวก็ มีการกดดันไปบ้างแล้วบางส่วนแต่ว่า
อืม
ก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสักเท่าไหร่นักนะ
ครับคือคนตายอ่ะหลักร้อย
อืม
ถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลนะเจ็ดร้อยขึ้นนะพี่โอนะ
ครับ
คนที่ถูกจับมาอีก สามพัน กว่าคน
อืม
นะก็ต้องเรียนคุณผู้ชมตรงๆแบบนี้นะฮะว่า แม้ว่าเราจะรายงานสถานการณ์เมียนมาจนมีความรู้สึกว่าโอ้โห บางท่านเนี่ยบอกว่าเป็นทีวีของเมียนมาหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ คือช่องทางในการสื่อสารของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม
มีทีวีของเมียนมาก็จริงครับแต่ว่าแน่นอนครับ มันเป็นของทหารนะ
อืม
นะเขาจะสื่อสารแบบตรงไปตรงมา
ครับ
จะมาเปิดเผยความจริงที่คนถูกทำร้าย แทบจะไม่มีเลย
อืม
นะ นอกจากว่า มีประชาชนชาวเมียนมาที่อดทนอดกลั้นไม่ไหว ลงถนนเพื่อที่จะทำการประท้วง เขาเพียงแค่เรียกร้องครับประชาธิปไตยของเขา
อืม
เรียกร้องให้นางองซานซูจีเนี่ยถูกได้ออกมานะ
ครับ
เพราะว่าถูกแจ้งข้อหาเนี่ยไปหลายข้อหา
อืม
มันจะเป็นข้อหาอะไรฮะ เกี่ยวกับเรื่องของวอกกี้ทอกกี้
อ่า
เป็นวิทยุสื่อสาร
ครับ
มีอะไรที่ว่าถูกกล่าวหาเกี่ยวกับประเด็นที่ เกี่ยวกับความลับทางราชการอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไปรับสินบน
ครับ
เป็นข้อกล่าวหานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทนายความเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอองซานซูจีเลย
อืม
นะครับ ถามตำรวจเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ เจอองซานซูจีหรือว่าจะ ให้คลี่คลายคดีตรงนี้ได้ ตำรวจก็ตอบไม่ได้
อืม
เออ ตอบไม่ได้สักทีหนึ่งนะ
ครับอย่างที่พี่เดียวบอกไปคือช่องทางการสื่อสารของทางนู้นเนี่ย
ครับ
อ่ารวมไปถึงสื่อมวลชนการนำเสนอข่าวอะไรต่างๆนานามันถูกปิดกั้นนะครับเราก็จะเห็น คนที่ คนเมียนมาเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์ของเรา
ครับ
ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับบางส่วนก็มีการบอกเล่า เหตุการณ์บอกเล่าสถานการณ์ตั้งแต่เกิดรัฐประหารใหม่ๆเนาะ
อืม
ตั้งแต่เกิดการปะทะกันระหว่างทางทหารทางเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะมีการ ส่งข่าวส่งคราวกันมาผ่านช่องทางนี้แหละนะครับบอกเล่าเหตุการณ์กันมา อย่างล่าสุดเนี่ยในไลฟ์ตอนนี้นะครับก็มีบางส่วนที่ เข้ามาขอบอกขอบใจเหมือนกันนะครับที่ มีการช่วยเหลือคนที่อพยพเข้ามาก็ที่อย่างที่บอกไปคือ ทางเราเนี่ย ยืนยันตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเป็นการคาดการณ์ของฝ่ายความมั่นคงของฝ่ายปกครองในพื้นที่เขาอยู่แล้วแหละว่า เดี๋ยวถ้ามีการสู้รบหรือมีอะไรกันเนี่ยน่าจะมี ประชาชนบางส่วนที่ต้องอพยพเข้ามานะครับเอาตัวรอดหนีเข้ามาฝั่งบ้านเราซึ่ง ก็มีการดูแลกันไปนะครับขั้นพื้นฐานก็เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ
อืม ในช่วงที่หลายๆวันมานี้นะครับ เราพบเห็นว่ามีการ บุกยึดฐานเมียนมาเนี่ย เค เอ็น ยู นะก็เข้าไป ทำการยึดพื้นที่
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเขาก็ประกาศกร้าวเลยว่า เดี๋ยวเขาจะยึดแถบแม่น้ำสารวินเนี่ยให้ได้ทั้งหมดเลย
อืม
เพราะว่าก็จะมีฐานฐานของเมียนมาเนี่ยประจำอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นที่จะมี เค เอ็น ยู นะเข้าไป ควบคุมพื้นที่ได้นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเรือของทางการไทยเนาะ
อ๋อ
เรือของทหารไทยเนี่ยถูกลอบยิง
เออ
ด้วยเหตุผลอะไรฮะ อ่านข่าวมา เพราะว่าต้องการพวกสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ขายของให้
เออ แล้วมายิงกันอย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยยิงอ้างว่ายิงส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อจะขายของให้
เออ ครับ
แต่ว่าถ้ายิงส่งสัญญาณควรจะยิงขึ้นไปในแนว ดิ่งนะ
ครับ
ไม่ควรที่จะยิงมาในแนวระนาบคือยิงมาในแนวระนาบเนี่ยมัน
อืม
ไม่ใช่แค่หยุดเรือธรรมดาและไม่ใช่แค่ส่งสัญญาณเพื่อให้หยุดขายของแล้ว
ครับ
ถ้ามันไปพลั้งพลาดโดนแบบว่าถึงกับชีวิตถึงตายขึ้นมาเนี่ยว่ายังไง
เออ
ตามข่าวคือเรือเนี่ยก็วิ่งในน่านน้ำของเรานะในร่องน้ำของเราแล้วก็มีการปักธงชาติชัดเจนว่าเป็นธงชาติของเราวิ่งในน่านน้ำของเราด้วยแล้วจะยิง
อืม
ยิงเพื่อจะจะให้หยุดแล้วก็เอาของในเรือเนี่ยไปขายให้เขา
ครับ แล้วภาพเมื่อสักครู่ที่ผู้ชมเห็นนะฮะ เห็นแบบว่าคนใส่ชุดลายพรางเนาะ
อืม
เอ่อ บางคนอย่างกับแลมโบ้เลย คือข้อมูลหนึ่งเนี่ย บอกว่า เป็นสมาชิก เค เอ็น ยู ฮะ
อืม
ที่ออกไปลาดตระเวน คอยจับตาดูเครื่องบินรบของกองทัพเมียนมาว่าอย่างนั้น
อืม
มีทั้งใส่ชุดลายพราง มีทั้งใส่ชุดแบบธรรมดาแบบไพรเวทนะฮะ
ครับ
บางคนก็เข้าใจว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นทหารเมียนมาหรือเปล่าที่ออกไปลาดตระเวน
อืม ครับ
เพราะบางข้อมูลบางแหล่งเนี่ยบอกว่าเอาเป็นทหารเมียนมานะออกมาลาดตระเวนนะ
อืม
แต่ว่าบางข้อมูลมีการอ้างอิงจากรอยเตอร์ว่า ภาพที่เห็นนั้นเนี่ย เป็น สมาชิกของ เค เอ็น ยู หรือเปล่า
ครับ
นะที่คอยออกลาดตระเวนแล้วก็จับตาดูว่า อากาศยานเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ยังไง
อืม
นะเพราะว่า เค เอ็น ยู เขาประกาศออกมาก่อนอยู่แล้วอย่างที่ได้เรียนไปว่าเขาจะยึดฝั่งแม่น้ำสารวินให้ได้ทั้งหมดเลย
อืม
ซึ่ง เค เอ็น ยู เขาบอกว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
แต่หลังกองพลน้อยที่ห้าของ เค เอ็น ยู เนี่ยบุกโจมตีฐานประจำการของทหารเมียนมา เมื่อต้นสัปดาห์ ก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอีก แล้วก็ตำหนิการที่ทหารเมียนมาเนี่ยทิ้งระเบิดใส่บริเวณ ซึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน
อืม
แล้วนอกจากสถานการณ์รุนแรงที่รัฐกะเหรี่ยงแล้วนะครับ กองทัพ เอกรัฐกะฉินหรือว่า เค ไอ เอ นะฮะหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ขนาดใหญ่ที่สุดของเมียนมา ก็มีฐานที่มั่นอยู่ที่รัฐกะฉิน
ครับ
ทางตอนเหนือของประเทศเนี่ยเขาก็รายงานว่ากองทัพเมียนมา ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในบริเวณนี้เช่นกันครับแล้วก็
อืม
มีการสู้รบภาคพื้นดินในบริเวณนี้ด้วย โอ
อืม
้
นะครับก็ ดูเหมือนนะว่าจะเป็นหนังเรื่องยาวเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องประท้วงต่อต้านการรัฐประหารเท่านั้นนะครับ
อืม
มันเชื่อมโยงมาถึงการโจมตีกันการสู้รบกันระหว่างกองทัพเมียนมากับชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเพราะว่าคนที่ไม่พอใจทางรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยไม่พอใจการ ต่อการรัฐประหารเนี่ยเขาก็ มาร่วมกับในส่วนของกองกำลังชาติพันธุ์เหมือนกันนะครับสองสามวันก่อนวันสองวันนี้เราจะเห็นภาพ ของกลุ่มเยาวชนเนาะหรือว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยชาวเมียนมาเขาประกาศรวมตัวกันแล้วก็คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องของการ ใช้อาวุธเรื่องการต่อสู้มาก่อนเลยเนี่ย เข้ามาร่วมกับกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอย่างของ เค เอ็น ยู มาเข้าแคมป์มาเข้าค่ายมาฝึกอาวุธกันนะครับมีภาพอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้เห็นภาพอยู่เป็นกลุ่มเยาวชนที่เขาก่อตั้งขึ้น เนี่ยฮะ มารวมตัวกันครับพวกนี้คือไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการ
เออ
ต่อสู้การใช้อาวุธมาก่อนเลยมาเข้าค่ายร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์มาฝึก การใช้อาวุธการต่อสู้เพื่อที่จะไปสู้กับทหารของกองทัพเมียนมานะครับ
ถึงขั้นต้องรวมตัวกันฝึกแบบนี้แล้ว
ครับ
มีความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็พยายามให้กำลังใจบรรดาเยาวชน
อืม
ที่เขาไปรวมตัวกันเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาเขารวมตัวกันแล้วเนี่ย ก็ถูกขับไล่ถูก จับกุมถูกไล่ยิง
อืม ครับ
นะฮะไม่ได้มีความรู้ทางด้านยุทธวิธีเลย
อืม
นะ หาของที่ใกล้ตัวหรือว่าไปทำขึ้นมาใหม่อาวุธนะฮะเช่นพวก ธนู
อืม
นะทำขึ้นมาเอง
ไปสู้กับปืนเนาะ
นะครับ สู้กับปืนเนี่ยโอ้โหยิงธนู
ครับ
จะไปถึงหรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่บอกว่าต้องสู้ว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
เพราะว่า มีผู้คนมากมายหลั่งเลือดจากสถานการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
อืม
เจ็ดร้อยกว่าคน
อืม
นะฮะ เออ ก็ต้องไปให้ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนี่ยช่วย
อืม
ทำการฝึกให้
ครับ
นะให้สมรรถนะร่างกายเนี่ยแข็งแรง
อืม
แต่ว่าไม่ไม่เห็นว่ามีการติดอาวุธนะฮะ
ครับ
นะก็เป็นการฝึกในเรื่องของกำลังกายก่อน นะกำลังใจก็คงจะตามมาที่หลังพวกกำลังใจของพวกเขาเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะฮะ
อืม ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรื่องของสถานการณ์เมียนมานี่ น่าจะพอสมควรนะฮะมาดูสถานการณ์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า บ้างดีกว่าแต่ว่านี้ดูความเห็นนิดนึง คุณมิตรทายฟ้าใสบอกว่าขอบคุณมากครับที่ให้ข่าว นะฮะทำให้ ชาวเมียนมาได้รับข่าว ในประเทศบ้านเกิดของตนเอง นะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไรบอกว่าขอบคุณคนไทย นะคุณหนันบอกว่าสู้ๆนะฮะ เออแล้วก็คุณธาดา ได้เขียนคำว่า เค เอ็น ยู แล้วก็มีหัวใจตามมาแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเป็นเหมือนธงชาติไทยของเรา
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวจะเบรกต่อไปก็น่าจะมีสถานการณ์เนาะบริเวณชายแดนไทยเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
เออ
ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่คุณโกวิทบุญธรรมเดี๋ยวน่าจะมี
ครับ
ความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม
ครับ
รายงานเข้ามานะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวไปอัปเดตโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะครับเป็นการแถลงของสบคจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะครับคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกสบค รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนเนี่ยก็ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนครับ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สิบ คนนะครับ รวมผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนด้วยกัน ไปดูสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยตอนนี้เนี่ยมียอดติดเชื้อสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนแล้วนะครับ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสะสม สามล้านหนึ่งแสนคน หายป่วยแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนคนนะครับวันนี้ที่อินเดียยังคงหนักอยู่นะครับหนักกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อวานนี้ สามแสนห้าหมื่น ถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนี้เพิ่มเป็น สามแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับ ส่วนไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ของโลกนะครับ
ครับ ขณะนี้นะครับมีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ สองหมื่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คนนะครับ อยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก คน โรงพยาบาลสนามเนี่ย หกพันหกร้อยแปดสิบสอง คน อาการหนักนะฮะ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คนครับ แล้วต้องใช้เครื่องหายใจ สองร้อยสามสิบ คน โอ้โห ตัวเลขเนี่ยโตขึ้นเร็วมาก
อืม
เพราะที่จำได้นะฮะ เอ่อ ประมาณต้นต้นเดือนเนี่ย กลางกลางเดือนสิ
ครับ
ผมเห็นแถลงของสบคเนี่ยยังบอกว่าคนที่อาการหนักเนี่ยยังหลักร้อยตัวเลขเนี่ยคือยังเป็นเลขหนึ่งนำหน้าแต่นี่อาการหนักเนี่ยมีเจ็ดนำหน้านะฮะ
อืม ครับ เออ
และต้องใช้เครื่องหายใจเนี่ยจำได้ว่าเป็นหลักสิบก็คือประมาณสักยี่สิบกว่าคน ยี่สิบแปดคน
ครับ เออ
นี่พุ่งมานะครับ จะสิ้นเดือนเนี่ยจะคือพุ่งมาแล้วเนี่ย สองร้อยสามสิบ คนสำหรับต้องใช้เครื่องหายใจนะฮะ
อืม
นี่ผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ สิบ คนครับ เป็นชาย แปด คน หญิง สอง คน อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หก คน นครสวรรค์ หนึ่ง คน สมุทรปราการ หนึ่ง คน ยโสธร หนึ่ง คน แล้วก็พระนครศรีอยุธยา หนึ่ง คนครับ
ครับทีนี้พอไปดูผู้เสียชีวิตรายใหม่เขาบอกว่าเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับเป็นเบาหวานเนี่ยห้าคนความดันโลหิตสูงสี่คนนะครับเป็นโรคหลอดเลือดสมองสองคนมีภาวะอ้วนหนึ่งคนโรคหัวใจหนึ่งคนโรคไตเรื้อรังหนึ่งคนผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งคนปฏิเสธโรคประจำวันแล้วก็ไม่ทราบเนี่ยจำนวนสามคนด้วยกันโอ้โหถ้าดูตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วก็ดูสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยโรคประจำตัวของผู้เสียชีวิตก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเบาหวานเนี่ยมาเป็นอันดับแรกๆอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็หลังๆเนี่ยเราเห็นผู้เสียชีวิตที่มีภาวะโรคอ้วนเนี่ย
อืม
ค่อนข้างเยอะบางวันเนี่ยเสียชีวิตสิบกว่าคน เจ็ดแปดคนเก้าคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีเป็นโรคอ้วน
อืม
นะครับก็โอ้โหน่าตกใจเหมือนกันต้องดูแลตัวเองกันนะครับ
เออ ครับ
ปัจจัยเสี่ยงของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้นะครับเป็นญาติที่มาเยี่ยมกินข้าวกับเพื่อนคนดูแลผู้ติดเชื้อนะครับผู้ที่ไปร่วมสัมมนากับผู้ติดเชื้อแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุปัจจัยเสี่ยงได้สามคนนะครับ
เดี๋ยวมีรายงานอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันนี้ ก็มีการการการคาดการณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า หรือสบคนะฮะ จะเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล เพื่อสรุปผลการออกมาตรการและก็ข้อกำหนดกิจกรรมกิจการต่างๆ มีวาระที่น่าจับตามองแบบนี้ครับ
ครับ
คือที่ประชุมสบคชุดใหญ่เนี่ย จะมีการยกระดับมาตรการเข้มข้นขึ้นครับ ได้แก่การเพิ่มโซนสีจังหวัด คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด แล้วก็เข้มข้นหรือว่าสีแดงเข้ม นะพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดง พื้นที่ควบคุมหรือว่าสีส้ม
อืม
หลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับพอเมื่อเพิ่มโซนสีแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการออกมาตรการคือเพิ่มโซนสีปุ๊บมันก็ส่งผลให้มาตรการเนี่ยมันต้องเข้มข้นขึ้น
ฮะ
นะครับแต่ว่ามาตรการต่างๆนานาเนี่ยที่จะเข้มข้นมากขึ้นจะเข้มข้นแค่ไหนมีมาตรการอะไรบ้างเดี๋ยวรอสบคเคาะอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีคนถามกันมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีการเคอร์ฟิวหรือเปล่า
ครับ
นะครับทางโฆษกสบคยืนยันแล้วว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เคาะนะครับเรื่องของมาตรการเคอร์ฟิว
อืม
แต่ว่าส่วนของมาตรการที่มันเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกไปต้องรอการเคาะของที่ประชุมสบคชุดใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีเคอร์ฟิวก็จริงแต่ว่าหลายๆจังหวัดเนาะเราก็จะเห็นภาพก่อนหน้านี้ก็โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มเนี่ยก่อนหน้านี้ก็หลายๆจังหวัดเหมือนกัน
ครับ เออ
เขาออกมาตรการเป็นการขอความร่วมมืออาจจะยังไม่เป็นการบังคับนะครับขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยให้งด ออกจากบ้านนะครับในช่วงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามแต่ละจังหวัดนะครับอย่างสมุทรปราการเนี่ยก็ ช่วงสามทุ่ม
อืม
จนถึงตีสี่อันนี้เป็นการขอความร่วมมือบอกว่าโอ้ขอให้อยู่กันในบ้านอย่าเพิ่งอย่าออกมานอกบ้านในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับโอ้ก็ต้องขอความร่วมมือจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องของการสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเนี่ยถึงขั้นว่าออกกฎมา
อืม
แล้วมีประมาณสักเจ็ดสิบ กว่าจังหวัด
ครับ
นะถ้าเกิดว่าพบเห็นว่าไม่สวมใส่เจ้าหน้าที่ก็ สามารถใช้อำนาจทางกฎหมายในการปรับได้
อืม ครับ
นะฮะ คือเราเห็นเนี่ยมีการตัดสินคดีเรื่องของการสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยด้วย
อืม
อย่างที่สุราษฎร์ธานีนะฮะจริงๆแล้วขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยคือว่าต้องปรับ หกพัน
อืม
ศาลท่านก็เมตตานะครับก็สั่งปรับไป สองพัน บาท
อืม
แต่ว่าเพดานสูงสุดนะฮะ สองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดว่าออกมาจากเคหสถานแล้วคุณไม่ยอมสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย
อืม
นั่งรถมาด้วยกันนะครับก็ต้องสวมใส่ด้วย
อืม
นะจะมีข้ออ้างไม่ได้
อืม
เพราะว่าจริงแล้วกฎหมายเนี่ยคือมันจริงๆไม่ได้มีการจ้องจับผิดฮะแค่ต้องการที่จะควบคุมการระบาดเท่านั้นเอง
อืม
นะเพราะณตอนนี้เนี่ยตัวเลขฮะหลักพันขึ้นทุกวันแล้ว
ครับ
นะ เราเคย แจ้งไว้ว่าเดี๋ยวให้ลองจับตาดูหลังสงกรานต์นี่แหละโอ้โหนี่ฮะ
อืม
มาจริงๆเลยนะฮะ
เออ
หลักพันทุกวัน
ครับ
นะครับวันนี้ดีหน่อยเป็นวันแรกด้วยนะจากหลายๆวัน
อ่าต่ำสองพันเนาะ
ต่ำ สองพัน มาแล้ว
ครับ
นะครับ
ช่วยกันหน่อยอดทนอีกหน่อยนะครับตอนนี้กราฟกำลังเริ่มกดหัวลงแต่ว่าวางใจไม่ได้เลย
เออ ใช่
นะครับวันนี้ พันแปดพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นไป สองพัน อีกก็ได้ถ้าเกิดว่ามาตรการมันย่อหย่อนเนอะเพราะว่าที่บอกไปคือเชื้อมันติดมันแพร่กันง่ายมากนะครับแล้วก็แพร่กระจายกันรวดเร็วดังนั้น
โอ้โห ครับ ครับ
อย่างที่พี่เดียวบอกไปเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยเข้มงวดกันหน่อยมีวินัยในตัวเองนะครับเพื่อตัวเองด้วยเพื่อครอบครัวเราด้วยแล้วก็เพื่อสังคมส่วนรวมด้วยนะครับ
อืม ครับ อ่า เอาละอยู่ช่วงนี้น่าจะพอกันสมควร
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวมาตามข่าวสั้นอีกทีนะฮะ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
ครับ
เพราะว่าผมได้คุยกับพี่เป้ตั้งแต่ช่วงสายๆแล้ว
อ่า
ว่าขอพี่เป้สุจิตาสร้อยเพชรเนี่ยเขาไปตามเรื่องศูนย์แรกรับ
อ่า
นะ ความคืบหน้าจะเป็นยังไง
ครับ
รอติดตามได้นะครับในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วกัน แล้วก็เบรกใหญ่ของเรานะฮะ สิบสี่นาฬิกาเช่นเคย
อ่า
พักกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว สิบสาม ผมทำก็ได้พี่ พี่ได้ไปพักเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเจอเบรกใหญ่ สิบสี่นาฬิกานะครับ ทักทายทุกคนนะครับ ไม่ค่อยได้คุยด้วย จะเป็นลมแล้ว <laughs> เจอกันนะครับ